41 เวนดี้ เนียโบอา คิดไม่ถึงว่าจะเจอศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์เข้าแล้ว เกรงว่าหากยิงธนูนี้ไปจะทำให้มันโกรธจนทำร้ายเวนดี้ อีกอย่างหากถูกเวนดี้เข้าจะทำอย่างไร <sighs> ข้าทำไม่ได้ ข้าในตอนนี้ไม่สามารถทำเรื่องที่จะทำร้ายนางได้อีก เรามาทำการแลกเปลี่ยนกัน ข้าคือบุตรแห่งราชาบาบิโลน ขอเพียงเจ้าปล่อยสตรีผู้นี้ไป จะกินเลือกเนื้อข้าหรือนำเทพอารักษ์ข้าไปก็ได้ ระวัง คำราม แง้มแง้ม เมื่อข้ายอมรับเขาเป็นเจ้านายของข้าแล้ว ข้าต้องปกป้องเจ้านายของข้า ไปแล้ว โอ๊ย เนียโบอา ท่านเป็นอะไร ดึงออก ไม่เป็นไร น่าจะเป็นตอนที่สัตว์ในตำนานกระพือปีกเมื่อกี้ดึงออกก็ดีขึ้น แล้วอีกไม่นานก็จะหาย กอด เอ๊ะ เจ้าเป็นสตรี จู่ๆทำเรื่องเช่นนี้มัน ท่านพูดว่าเมื่อได้รับไออุ่นจากร่างกายคน จะทำให้บาดแผลหายไวขึ้น ข้ายังต้องพึ่งท่านให้พาข้าออกไปจากป่านี้ งั้นเจ้าก็กอดให้แน่นๆหน่อย เมื่อครู่นี้โบอาได้เลือกปฏิบัติกับเราต่างไปจากคืนที่ซื้อขายทาส ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงได้รู้สึกดีใจ หรือว่านี่เป็นการพิสูจน์ว่าเราจะไม่ถูกทอดทิ้งอีกแล้ว กริฟฟินน้อย เมื่อครู่ขอบใจเจ้ามาก เพื่อข้าแล้วเจ้าต้องต่อต้านแม่ของเจ้า เช่นนั้นจะไม่เป็นไรหรอ แง้ม ไม่เป็นไร ในเมื่อมันรับเจ้าเป็นเจ้านาย เจ้าสำหรับมันแล้วไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเจ้านายของมัน เวนดี้ เจ้าเป็นคนที่สี่ในบาบิโลนที่ได้รับครอบครองศักดิ์วิเศษ หรือก็คือศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ที่แท้ก็เรียกว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ไม่น่าเชื่อเรื่องที่ยากจะความเข้าใจคือเรียกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ งั้นเราไม่ต้องเป็นเหมือนซันซีหรอกหรือ ท่านมหาปุโรหิตท่านจะออกไปไม่ได้นะ เมนิตาโปรดหลบไป องครักษ์ได้ออกตามหาฝ่าบาทที่หายตัวไปแล้ว เพื่อบาบิโลนท่านจะทำอะไรโดยพลการไม่ได้ หรือว่าท่านทำหรือที่ท่านเป็นห่วงจะไม่ใช่ฝ่าบาท แต่เป็นองค์หญิงมีเดียที่หายไปพร้อมกับฝ่าบาทกันแน่ เอ๊ะ ข้าจะต้องเป็นห่วงราชาแห่งบาบิโลนและอนาคตของบาบิโลนอยู่แล้ว เมนิต้า เจ้าอย่าเดาไปมั่ว เจ้าค่ะ หรือว่าข้าเห็นเอมี่ อีดิธ เวนดี้สำคัญกว่าฝ่าบาทงั้นเหรอ